สำหรับในโซเชียลล่าสุดนะครับ ได้มีการแชร์ข้อมูลและข้อความนะครับ เกี่ยวกับพายุหอยหมี ที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในช่วงวันที่ 9 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ก็ได้เปิดเผยถึงประเด็นข้างต้นว่า ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อมูลปลอม พายุชื่อนี้ไม่มีในสารระบบของรายชื่อพายุหมุนเขตร้อน ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าว ไม่มีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียงประเทศไทย มีแต่พายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยจะมีลักษณะเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ก็ขอให้ประชาชนอย่าแชร์หรือว่าส่งต่อข่าวลือนี้ และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้นนะครับ หากมีผู้ที่ได้รับความเสียหายจากเฟคนิวส์ ก็อาจจะเดือดร้อนนะครับ ถูกดำเนินคดีได้นะครับ ยังไงก็ตรวจสอบข้อมูลก่อนแชร์ข่าวสารนะครับ ที่ทางเพจกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ